ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เดี๋ยวเบิร์ตจะพาไป ไปผสมเครื่องปลูกเนาะ เอาแบบว่าให้เห็นกันแบบ ชัดๆ แล้วก็ ก็แบบ เรียกว่าให้เห็นทุกขั้นตอนประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นดงของเสน่ห์จันทร์บุษราคัมที่บ้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเครื่องปลูกครับ เพราะว่าโตอยู่นะ โตอยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเบิร์ตจะพาไปดู แล้วก็พาไป ค่อยๆทำอะฮะ ขั้นตอนเนาะ ทุกๆขั้นตอน เดี๋ยวเราค่อยๆ ค่อยๆไล่ทำไป โอเคครับ นี่ครับ เครื่องปลูกของผมก็โดยส่วนใหญ่ จาก จากที่แบบเรียกว่า ผสมหลายๆแบบ จริงๆเขา เขาอยู่ได้หมดนะครับ แต่เวลาอยู่ไปแล้วเนี่ย เรียกว่าอะไรอะ เรียกว่า เขาเสื่อมสภาพ ต่างกัน ย่อยสลาย ระยะเวลาต่างกันครับ เดี๋ยวผมจะมา มาทำเครื่องปลูกที่แบบเป็นสูตรที่บ้านก็ ก็ถามว่ามันก็ต้องย่อยสลายเนาะ มันเขาเป็นส่วนผสมส่วนใหญ่ก็เกิดจากธรรมชาติ เราก็ใช้วัสดุที่เป็นธรรมชาติก็ หนึ่งอาจจะระบายน้ำดี แต่ช่วงนี้เบิร์ตก็ยัง เบิร์ต เบิร์ตกลับมาใช้เป็นตัวจานรองแล้วนะ ก็ช่วยได้นะครับจานรอง ส่วนต้นใหญ่ๆก็ผมยังไม่ได้ใช้จานรองนะ เขาก็โตดีของเขาอยู่นะ อย่าง อย่างนี้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ต้นนี้ก็ ปีกว่าสองปีเหมือนกัน ต้นนี้ก็ใหญ่ครับ ต้นนี้ก็หลายปีอยู่ครับ เป็นปีๆเหมือนกันครับ พวกนี้ใบใหญ่สองข้างใบนี้เกือบประมาณเกือบเกือบเมตร มีหน่อด้วยนะครับต้นนี้ โอเค คนถามมาเยอะครับเรื่องเครื่องปลูก เพราะว่า เครื่องปลูกมีส่วนสำคัญในการเจริญเติบโตของต้นไม้เยอะเลยนะ ถ้าต้นไม้รากเดินดี ระบบไหล เวียนของอากาศไหลดีนะ ต้นไม้ก็จะโตเร็วนะ ถามว่าขายไหมก็ถ้าใครซื้อก็ ก็แบ่งขายนะครับ โลละเท่าไหร่อ่ะ ส่งครั้งหนึ่งจะส่งก็ประมาณ สองกิโล สามกิโล ประมาณสองสามร้อยครับ อยู่ประมาณนี้ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ โอ้นกร้องดังมากวันนี้ โอเค เดี๋ยวเปิดพาไปดู ส่วนหน้าดินนะ หน้าดินเราก็หาพวกที่เก็บความชื้นได้ดี เช่นแบบสเปกตรัมมอสหรือว่าอะไรเงี้ย มาโรยได้นะ ก็ช่วยรักษาความชื้นหน้าดินได้ดีเหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ยตอนแรกก็ ตั้งใจ ก็เลยใช้เป็นพวกกากมะพร้าวสับมาโรย ก็ไม่ได้มีผลเสียกับต้นไม้นะ ต้นนี้ต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งก็ ไม่ได้โรยอะไรก็ใช้เครื่องปลูกธรรมดา ก็ ไม่ได้มีผลต่างกันเลยครับ ต้นไม้ก็โตดีเหมือนกัน ต้นนี้ก็หินภูเขาไฟเยอะแยะ ก็โตดีเหมือนกัน สีมาก็ ก็ ก็สวยแล้วนะ ดูสิ หวานๆ ต้นเล็กๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สูตรดินที่บ้าน ใช้ได้หมดครับ โอเค เดี๋ยวเบิร์ตพาไปเลยครับ ครับ ขั้นตอนแรกก็คือเตรียมใบก้ามปูนะครับ เป็นส่วนผสมที่หนึ่ง ก็เป็นใบก้ามปูแห้ง สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ หรือว่าไปเก็บมาเองก็ได้ แต่อันนี้ผม ซื้อมา ที่เป็นกระสอบแล้วนะครับ ก็จะมีทั้ง ก้านมีอะไรก็ปนๆมาครับ ส่วนที่สองก็เป็นเพอร์ไลท์ครับ ส่วนที่สามเป็นหินภูเขาไฟครับ ส่วนที่สี่ก็คือมูลไส้เดือนหรือพีชมอสครับ โอเคครับ เริ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกผมก็ใช้ใบก้ามปูนะครับ มาทำการบี้ด้วยมือนะ เพราะว่า เราทำเองที่บ้านก็คือไม่ได้มีเครื่องจักรอะไร เราก็ใช้มือของเราเนี่ยนะครับ ทำการค่อยๆบี้ใบที่ แห้ง ให้มันแหลกหน่อยครับ ให้มันเป็นแบบ ค่อนข้างละเอียดขึ้นมานิดนึง ก็จะสะดวกในการย่อยสลายด้วยนะ เนี่ยครับ ก็คือค่อยๆบี้ไปครับ แล้วก็เลือกวัสดุที่ไม่ใช่เครื่องปลูกก็ทิ้งไปพวก มีเศษพลาสติกก็หยิบทิ้งได้ครับ เนี่ยครับ ก็คือค่อยๆบี้ไปครับ ให้มีขนาดจาก ใบเนี่ยให้เหลือประมาณสัก หนึ่งถึงสอง มิลนะครับ ประมาณเนี้ย หนึ่งถึงสอง มิลก็คือให้เล็ก แต่ก็ไม่จำเป็นต้องละเอียดทุกใบนะครับ ก็กะเอาได้ครับว่า ว่าคือแบบพอใช้ได้ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่า ในอนาคตเขาก็จะย่อยสลายด้วยตัวเขาเองด้วย แต่ที่เรา เราบดเนี่ยก็จะช่วยในการ ในการให้เครื่องปลูกเราเนี่ยมีความผสม มีส่วนผสมที่ ที่สวยงามแล้วก็ ที่เข้ากันได้ดีครับ นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็ ใส่มูลไส้เดือนลงไปได้เลยครับ เพื่อเป็นก็ในขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นของดินเนาะ เราก็ใส่มูลไส้เดือนหรือพีชมอสเนี่ยครับ ก็คือผสมไปได้เลยก็จะ แล้วก็ ใส่หินภูเขาไฟครับ อันนี้ก็เติมเพอร์ไลท์ลงไปได้เลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้เครื่องปลูกของเราจะมีลักษณะค่อนข้าง เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้ว ก็คือ ก็ส่วนผสมทั้งหมดก็เริ่มเข้ากันแล้ว แต่ถ้ามองโดยรวมก็คือเครื่องปลูกของเราจะมีลักษณะค่อนข้างหยาบ คำว่าหยาบของผมก็คือ เครื่องปลูกก็จะมีลักษณะโปร่งมากเกินไปนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้ ในแต่ละ ต้นในแต่ละชนิดอีกนะครับ ก็คือถ้าเครื่องปลูกเราอะหยาบมาก การระบายน้ำก็จะดีมาก แต่โดยส่วนตัวแล้วอะครับ คือผมชอบที่แบบว่าค่อนข้างจะ มีลักษณะที่แบบอมน้ำดีขึ้นดีนิดนึง ก็จะเติม พวก พีชมอสหรือมูลไส้เดือนลงไปเพิ่มนะครับ ก็คือให้มีการเก็บ ความชื้นได้ได้ดีขึ้นมานะครับ นะครับ เครื่องปลูกของเราก็จะออกสีดำมากขึ้น แต่ ดุลขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับ ใน ในเรื่องของการ ใช้ พีชมอสหรือใช้ดินเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ เพราะว่าในแต่ละคนก็จะใช้ ในการลดน้ำไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ผมก็ เป็นไกด์ไลน์แบบคร่าวๆนะครับ อัตราส่วนนี้ไม่ได้แน่นอน แต่เนี่ยครับ ก็คือลักษณะก็คือไม่ได้แน่นจนเกินไป แล้วก็หยิบขึ้นมาในแต่ละครั้งเนี่ย ก็คือมีส่วนผสมที่แบบว่า ค่อนข้างโป่ง เราเน้นโป่งไว้ก่อน ก็คือการลดน้ำเราลดเพิ่มได้ แต่ถ้าดินแน่นเนี่ยเราจะลดเพิ่มไม่ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้เบิร์ดก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ